เอา โอ้จะลงเหรอ
เพลงบาวปาน Return มาอีกแล้วครับ
เต้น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 
เห็นน้องธามเต้นเพลงบาวปาน Return ละ
ยกสองมือเลย ยกสองมือไปยก ยิ้มด้วยยิ้มด้วยเอา เอาไปแล้ว เอายิ้มด้วยยิ้มด้วยเต้นแล้วยิ้มด้วย เอาเป็นอะไรน้องธามตา นะครับเออ ยิ้ม ยิ้มก่อนยิ้มเอ้ย
<laughs> ทำอะไรอย่างนั้นนะลูก
ยิ้มเลยยิ้มเลยยิ้ม เอาไม่ยิ้มเหรอยิ้มด้วย เอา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 
เดี๋ยวก็เวียนหัวเราลูก
ยิ้มด้วยยกขาเต้นยิ้มสวยๆเลย เอาอย่าออกมา